พี่อีฟคะ
ค่ะ
ทำไมเราต้องกินวิตามินแล้วก็อาหารเสริมด้วยคะมันจำเป็นเหรอคะ
สามมื้อเนี่ยมันไม่พอไม่พอกับวิตามินบางทีเรากินข้าวเสร็จเราไม่ได้กินผลไม้อ่ะมันก็ไม่ได้รับวิตามินละหรือในวิตามินที่ผักที่เรากินไปสักประมาณ
อืม
สามสี่ คำเอา diet อีกวิตามินก็ไม่พอนะคะฉะนั้นจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะมากนะคะเรากินไม่ถึงเราก็ต้องเสริมจากที่เรากินอาหารเข้าไปถ้าเสริมไม่พออย่างเช่นสมมติโปรตีนอย่างเงี้ยเรากินโปรตีนไม่พอร่างกายเรามีการซ่อมแซมอยู่ถ้าไม่มีโปรตีนไม่พอร่างกายเราก็เสริมไม่พอมันก็ขาดมันก็ซ่อมแซมได้ไม่สมบูรณ์นะคะถ้าอย่างเป็นพวกวิตามินอย่างเงี้ยเรากินผลไม้ไม่พอเราก็ต้องทานวิตามินเสริมเข้าไปเพราะว่าวิตามินเนี่ยก็จะเป็นบำรุงพวกตาพวกผิวการมองเห็นอะไรต่างๆนานาเส้นผมเล็บเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่างกายก็ต้องการวิตามินด้วยเหมือนกันกินอาหารไม่พอก็ต้องกินเสริมนะคะเราดูแลร่างกายได้ไม่ถึงอ่ะเออต้องอัดวิตามินเพิ่มนะคะสังเกตที่แบบว่าดาราที่เขาแบบมีผิวเปล่งปลั่งอันนี้คือเขาดูแลตัวเองนะคะคุณแต่อย่างแบบเราแบบบ้านๆอะไรเงี้ยเออกินกินข้าวมื้อทำงานไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะผิวเราก็ได้ตามที่เราดูแลนั่นแหละอยากจะให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองรักร่างเราเยอะๆนะคะดูแล take care เขาหน่อยเราไม่สามารถกินอาหารได้ครบห้าหมู่ฉะนั้นเราก็ต้องเสริมวิตามินให้ถึงนะคะเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สวยสดใสเป็นสาว สองพัน ปีหนุ่ม สองพัน ปีไปยาวๆนะคะ